สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มือใหม่เห่อรถไถเนาะ หลังจากผมบำรุงรักษาเขาโอ้เป็นสิบ EP เด้ เป็นสิบตอนเนี่ยนะเป็นยังจังใส่ EP ไปติ เพื่อต่างประเทศเขาเจ้าเบิ่ง ขอบคุณพี่น้องทางสหรัฐอเมริกา เนาะอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เกาหลีใต้ ลาวครับ กัมพูชาเมียนมา ที่ติดตามช่องมือใหม่เห่อรถไถ ขอบคุณพี่น้องคนไทยเฮาอันดับหนึ่งครับ ที่ติดตามเบิ่ง ช่องมือใหม่เห่อรถไถ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม เพราะว่า รถไถคันนี้ บ่คิดว่าสิได้ซื้อเลยครับ บ่คิดว่าสิได้ซื้อมื้อนั้นผมก็อยู่บ้านธรรมดาเนาะ พี่น้องข้างบ้านเรามาบอกว่าพี่อ้าย เพิ่นสิขายรถไถตัว เจ้าไปเบิ่งแหน่เด้อ ใจเฮาก็คือคิดอยากได้มาดนแล้วนะ บ้านข้างๆกัน 4-5 หลังก็เลยย่างไปเบิ่ง ถามยายแล้วเราก็คิดบ่แพงดอกครับ พอไปเบิ่งแล้วมันสมรรถนะมันนี่ แน่นมันซะไป แน่น นะครับ เสียงนี่แน่นแน่นหลาย แล้วก็เดิมๆมาละ นะครับ ตึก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  ใส่ได้อเนกประสงค์ครับ คือใส่ได้หลากหลายอย่างตัวรถไถนาเดินตามนี่นะ ผมมักมันมองนี่นะ สมัยแต่กี้ผมก็ใส่แต่ งัวควายไถนาเนาะใส่แต่เกียนใส่แต่ไถนาโดยควายนะ พอมา คิดอยากได้รถไถนี่ก็ มันใช้งานได้อเนกประสงค์เลยครับนี่ ถึงแม้ว่ามันสิได้เกียร์เดียวนะ เดินหน้าอย่างเดียว อันนี้ แต่กี้เวลาสิสูบน้ำเขาไร่เขานาเนี่ยก็ไปยืมแต่ของพี่น้องตัว ยืมแนวใดว่ายืมพี่น้องไปสูบให้จังซี่ สูบจากคลองนะคลองส่งน้ำจากเขื่อน ป่านพอมีของเจ้าของเนี่ยโอ้ยผมบำรุงรักษามันเต็มที่เลย น้ำมันอันนั้นนี่เปลี่ยนใหม่หมดน้ำมันเกียร์นี่2 แกลลอน ซัดเต็มที่เสียดายครับบ่ได้ เตรียมไว้ ถ่ายคลิปไว้มันต่อไป มื้อนี้สูบน้ำครับ สูบน้ำออกจาก มันก็ไม่ได้หนองหลายนะก็เลยสูบน้ำออกจาก ไร่กล้วย มันบ่ทันได้เข้าไร่กล้วยดอก แต่ว่ามันมีสระอยู่ข้างๆน้องเราก็เลยวางท่อโคโลไว้แล้วก็ต่อสายส่ง คือสูบหนี ฝนมันตกชุกหลาย ฝนตกดูหลายน้ำมันอืดมันเหินขึ้นมันมีสระใกล้ๆกันนะหม่องนี้นะหม่องนี้มันเป็นไร่กล้วยครับที่เคย ถูกน้ำท่วมเมื่อปี 2564เพราะมันสูงขึ้นสูงขึ้นนี่หม่องทางหน้านี่ที่เฮาไถไปแล้วนะครับ ที่พวกผม3คนมาไถนั่นละ ซ้ายมือนี่นะซ้ายมือทอทรงนะ นี่ให้นี่เฮาไถใหม่ นะครับ ให้ทิศเหนือนี่ ให้ทิศเหนือนี่บ่ได้ไถแต่ว่าตอนนั้น ผมจับกล้องถ่ายก็คือให้ทิศเหนือนี่แหละ เนาะ เอาขอบคุณไปทางพี่น้องคนไทยเฮา หลายจังหวัดนำกันครับอันดับหนึ่ง นี่เป็นประเทศไทย แล้วก็จังหวัดในประเทศไทยเฮาก็มี โคราชมีขอนแก่นมีเชียงใหม่ มีนครสวรรค์ มีอุบล นะครับจังหวัดใหญ่ๆนะครับติดตามมือใหม่เฮอรถไถ นี่หม่องทิศตะวันออกครับนี่ให้กล้วยนี่ ภาพนี้บ่โดนหรอกครับอยู่ในช่วงประมาณปลายๆเดือนกันยา ปลายๆเดือนกันยา ขอบคุณพี่น้องทั่วโลกพี่น้องสปป.ลาวพี่น้องเมียนมาพี่น้องกัมพูชาเด้อที่ติดตามมือใหม่เห่อรถไถอย่าลืมกดติดตามครับขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ